เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชน
ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พยายามจะส่งสัญญาณไปประมาณ สามสี่ รอบนะ ไม่สำเร็จครับไม่ทราบโปรแกรมเป็นอะไรนะสองสามวันมาแล้ว นะ ก็ บางทีก็ส่งได้นะทั้งที่วันนี้เนี่ยเน็ตแรงมากแต่ส่งไม่ได้ แล้วก็ยอด subscribe นี่วันนี้ลดไปเป็นร้อยนะฮะ <laughs> จนผมนี่ นะ โมโหเนี่ยประกาศออกไป เล่นๆนะนะว่าเนี่ยอย่าให้กูโมโหมากนะโมโหมากเดี๋ยวจะนะ แทนที่จะเลิกจัดรายการเนี่ยนะ ประกาศอยู่จัดรายการ ยอด subscriber แม่งเท่าไรช่างมันยิ่งลงกูยิ่งต้องทำมากขึ้นนะเอาจนชนะจนล้มระบอบราชาธิปไตยได้นะ ก็ดูนะถ้าอารมณ์มาเนี่ยไม่แน่นะ <laughs> ก็ <coughs> จริงๆอยากจะคุยกับพี่น้อง สดๆนะจะได้เป็นกำลังใจให้พี่น้องว่าช่วงนี้คงคว้างอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เราคาดไม่ถึงอะ เรารู้ว่ามันจะน่าจะเป็นอย่างนี้ ต่อให้แอบมีความหวังว่านะประยุทธ์ออกไปเนี่ยผมก็ได้บอกไว้แล้วว่าคสช.ยังมีอำนาจเต็ม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต่อสู้เพื่อให้เกิดผลจริงๆเนี่ย มันต้องถือโอกาสนี้นะลุกขึ้นมาแล้วก็ นะเอาประเด็นของประยุทธ์นะ แล้วลามไปถึงเรื่องคสช.แล้วเอาคสช.ออกจากการเมือง คนที่ความคิดนะไม่ทราบจะฟังผมหรือเปล่าแล้ว แต่เขาเอาความคิดไปขยายแล้วทำนะ ได้ดีมากกลับกลายเป็นกลุ่มคุณจตุพรนะ เขาเก๋าการเมืองกว่า เขารู้ว่าต้องรวมประชาชนไม่งั้นยังไงก็สู้ไม่ได้แล้วครับ นะ แม้ว่านะเขาในเรื่องของสถาบันกษัตริย์อะไรเนี่ยนะผมต้องถือว่า มันก็อันตรายอยู่เล่นกับไฟอะนะ แต่ว่า คนที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยเนี่ย งานเบื้องหน้าคือเอาเผด็จการที่เป็น เป็นตัวสำคัญนะ ถ้าเทียบเป็นระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ ถ้าเอาแบบเดสก์ท็อปนะแบบ พี ซี ทั่วไปเนี่ยนะไม่ใช่ all in แม้กระทั่ง all in one นะ ที่ไม่ใช่ไอไอไอ touch screen นะ มันก็ต้องมีหน้าจอมีตัวเครื่อง นะแล้วก็มีคีย์บอร์ดแล้วก็มีเมาส์เอาแบบโบราณเลยเราระบอบโบราณนะ นะ พี่น้องคิดว่านะถ้ากษัตริย์สถาบันกษัตริย์เป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์แล้วอยากจะทำงานทุกอย่างให้ได้ดั่งใจนะใช้คอมพิวเตอร์มาทำงานนะ เราเป็นคนนะเจ้าของ คำสั่งนะปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ย นะ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยนะ ถ้าเรามองว่า เอาเป็นว่าลดค่าคสช.ลงมาเป็น คนรับใช้อะ จริงๆนะ ซี พี ยู นะนะ Central Processing ตัวนั้นนะคือตัวสำคัญ นะ จะว่ามันเป็นตัวนั้นก็ได้ นะครับ แต่จริงๆกษัตริย์เนี่ยนะเขาสั่งนะก็ต้องสั่งผ่านนะใช้เมาส์ไปชี้ชี้เสร็จปุ๊บก็จะคลิกจะอะไรคำสั่งแล้วก็ต้องมีการพิมพ์ด้วย ถ้าขาดเมาส์ขาดแท่นพิมพ์นะ ก็คำสั่งก็ลงไปไม่ถึงนะตัวทำงาน แล้วตัวทำงานที่แท้จริงที่ผมว่าคสช.เปรียบเหมือน ซี พี ยู เนี่ย ตีซะว่าเครือข่ายเจ้าสัว เครือข่ายองคมนตรีเนี่ยนะ แล้วคนที่เขาเข้าถึงกันตรงๆเนี่ย สั่งการไปที่คสช.ก็แปลว่าเจ้าของหรือเจ้าเนี่ยนะ จะสั่งอะไรเนี่ยต้องมีเมาส์ต้องมีนะคีย์บอร์ด แต่เมื่อคีย์เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยคำสั่งมันไปสู่ที่คสช.คือ ซี พี ยู การประมวลผลกลาง ถ้าไม่มีตัวประมวลผลกลางสั่งให้ออกผลอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่เป็นผลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพวกเรามองระบอบเนี่ย เราบอกว่าตัดเจ้าของมันไปเลยอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ไม่ทำงานแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ระบอบนี้นี่มันเป็นระบอบคล้ายๆกึ่งกึ่ง เอ ไอ นะ ไม่มีใครสั่งนี่แต่มันทำงานมันรันของมันได้เรื่อยๆเพราะมันเปิดเครื่องไว้แล้วแล้วก็โปรแกรมต่างๆรันอะไรไปเรื่อยๆอยู่แล้วเช่นมันเปิดเพลงเนี่ย นะ เราจะทำตามสัญญาเนี่ยมันเปิดไว้มันก็วนลูปอยู่นั่นนะมันสั่งให้ลูปมันก็ลูปอยู่นั่นมาแปดปีกว่านะ เพราะการเอาคสช.ออกเนี่ยนะจากการเมืองเนี่ยเป็นภารกิจเบื้องต้นไม่งั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยนะ ปัญหาวันนี้นะนักการเมืองเนี่ยผมฟังเพื่อไทยแถลงการก็ทุกฝ่ายนะแม้กระทั่งฝั่งก้าวไกลเอง นะหีบเลือกตั้งหีบเลือกตั้งนะให้ประชาชนไปล้างแค้นที่หีบเลือกตั้ง ความผิดมันนะโจงครึ่มอยู่เบื้องหน้านะ จะให้รอรอไม่เป็นไรจะเลือกตั้งจะเลือกตั้ง เมื่อคืนผมได้พูดถึงหลุมพรางต่างๆที่มันอยู่เบื้องหน้าซึ่งคนไทยเราก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ วันนี้ต้องมาย้ำอีกทีว่า คนเนี่ยประชาชนเนี่ยมันทนไม่ไหวที่ทนไม่ไหวเนี่ย นอกจากความโกหกนะตอแหลนะ กันล่อนหลอกลวงแล้วก็นะ ไม่มีฝีมือ คสช.เนี่ยนะ ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเดือดเนื้อร้อนใจมากไม่มีความหวังชีวิตมันแย่ไปหมด ผมเนี่ยช่วงหลังเนี่ยมีพี่น้องมาบ่นกันเยอะมากนะสงสาร บางคนก็อยากให้ช่วยหางานให้บางคนอยากจะหนีมาอยู่ต่างประเทศโอ้โหผมนั่งรับฟังแล้วก็นั่งสงสารนะ นะอยู่ที่ไหนก็ไม่ง่ายหรอกต่างประเทศก็ยากวันนี้ อเมริกาในชีวิตนี่ถ้าไม่แน่จริงนี่ ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ มันเป็นสังคมที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะเรามาไม่มีทักษะนี่ นะก็ต้องใช้แรงงาน ซึ่งแรงงานเขาคิดเป็นชั่วโมงนี่แต่ละชั่วโมงก็ต้องทำงานนะ มันไม่มีสนุกสนานนะ นะงานคืองาน ทีนี้ประชาชนเนี่ยมองว่าไม่ไหวนะซึ่งผมก็เชื่อว่าที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่การลุกขึ้นมาของประชาชนนี่แหละนะ เพราะ พรรคการเมืองที่สุดจะไหลตามประชาชน วันนี้ทุกอย่างรอเขาหมดรอความเมตตาจากเขาหมด จังหวะจากคนเขาจะให้อะไรตอนไหนชงไปเนี่ยไม่ได้ดังใจสักอย่าง แล้วก็ยังบอกว่าเนี่ยจะไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยก็หวังว่าเนี่ยนะจะเกิดความฟลุกตรงนั้นนะ แล้วกว่าจะถึงเนี่ยนะมันยาวนานเนี่ยผมไม่ย้ำแล้วย้ำอีกนะไม่ทราบไปถึงหูนักการเมืองบ้างหรือเปล่า พวกนี้ก็คงไม่มีเวลามานั่งฟังกันมั้งแล้วก็นะไม่รู้จะมีใครฟังนะ ถ้ามีคนใกล้ชิดไปเล่าให้เขาฟังหน่อย มันไม่ไหวแล้วเราปล่อยอย่างนี้ต่อไปเนี่ยระบอบนี้เนี่ยมัน การที่ประยุทธ์กลับมานี่นะ แปลว่าเขา นะเขาสามารถจะสั่งการทุกอย่างได้เหมือนเดิมแล้วเขาจะให้คสช.เนี่ยคุมบ้านคุมเมืองต่อ ไอ้พวกเรานี่ก็กลัวนะกลัวหนาเรื่องการรัฐประหารนะออกมาแล้วเดี๋ยวจะเกิดการรัฐประหารผมก็ได้บอกไปเมื่อคืนว่าเฮ้ยยุคนี้มันจะรัฐประหารมันไม่ใช่ง่ายแล้วนะมันคือการดึงประเทศลงปากเหวเลยนะ แล้วทำก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จง่ายๆด้วยนะ นะเพราะทุกฝ่ายมันก็เหลืออดเหลือทนกันมานานแล้วนะ วันนี้เมื่อ นะ ความอดทนมันถึงที่สุดผมเชื่อว่ามันจะถึงที่สุด นะ ออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหลกันออกมาเต็มไปหมดเลย เดือนตุลานี่เดือนอาถรรพ์ ผมบอกอยากให้พี่น้องที่ออกไปว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันต้านแน่นอนแล้วมันจะใช้ความรุนแรงกับพี่น้องแน่นอน จะต้องเอาม็อบมาหรืออะไรมาก็แล้วแต่นะ สิ่งที่เราต้องบีบเนี่ยไม่ใช่บีบให้ประยุทธ์ลาออก ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวประยุทธ์แล้ววันนี้ คุณต้องบีบคสช.ออกไปแล้วรีบจัดการเลือกตั้งเลยมีอะไรเท่าไหร่ยังไงก็เอาละฝ่ายการเมืองก็จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องรอบคอบ ก็ให้กฎหมายการเลือกตั้งมันออกมาให้มันเรียบร้อยมันจะได้ปูทางไปวันนี้จัดการเลือกตั้งอะไรไม่ได้เนี่ย ถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วเมื่อไล่คนเหล่านี้แล้วเนี่ย ก็ต้องดีแมนไปเลยว่าให้เอานะ นะสภามันก็ยังอยู่ละนะ ให้ยุบสภาก็รักษาการรักษาการปุ๊บก็บีบต่อให้ นะจัดการเลือกตั้งโดยเร็วนะเมื่อยุบสภาเนี่ยมันจะรอรอไปถึงพฤษภาปีหน้าไม่ได้ต้องจัดภายใน สองสาม เดือนนี้นะ ก็ต้องไปทางนั้นนะ แล้วกฎหมายการเลือกตั้งยังไงมันก็มีฉบับที่ยังอยู่ซึ่งนะ ไม่ได้ถูกเปลี่ยนเนี่ยนะ เนี่ย ก็เอาของเก่ามาใช้จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเลือกตั้งเนี่ยต่อให้กติกาไหนก็แล้วแต่ยามนี้เนี่ยความหวังที่จะเห็นประชาชนลุกขึ้นมากาเพื่อไล่คสช.มันสูงมาก รอมันนานไปกว่านี้ไม่ได้แล้วประชาชนอดทนไม่ไหวแล้ว พรรคการเมืองเนี่ย สิ่งที่คุณจะบีบนะถ้าไม่ยุบสภานะ พวกคุณลาออก ผมอยากจะเห็นนะ ว่านักการเมืองทั้งหลายเนี่ยเห็นกับบ้านกับเมืองขนาดไหน หรือเขาเอาของมาล่อปุ๊บก็นะ คลานตามเข้าไปอย่างนั้น คุณต้องโยนเกมให้เขาเล่นบ้าง งานนี้ วางเงื่อนไขเลยว่า ฟังเสียงประชาชนมาแล้วเนี่ยคสช.อยู่มาเกินแปดปีประยุทธ์เกินแปดปีอันนี้มันชัดเจนและประยุทธ์ก็คือคสช.เมื่อประยุทธ์ออกทั้งหมดก็ต้องออกแล้ววิธีการออกก็คือคืนอำนาจกลับสู่ประชาชน วันนี้หัวใจสำคัญคือยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน ประยุทธ์ แม้ว่ากฎหมายจะตีความกันซึ่งทำลายนะหลักนิติรัฐนิติธรรมไปแล้ว มันกล้าแม้กระทั่งทำลายนะมันกล้าจะพูดประมาณว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเป็นโมฆะหมดนะ ที่กษัตริย์ภูมิพลตั้งประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารเนี่ย ไม่นับ นะไม่นับ ถ้าจะมีข้อดีก็คือเนี่ยคุณทักษิณจะได้เป็นนายกอีกแปดปีคุณยิ่งลักษณ์ก็แปดปีอภิสิทธิ์แปดปีชวนแปดปีคุณชวลิตแปดปีนะ ถ้าไม่ตายกันซะก่อนนะนะเนี่ย คุณสมชายก็ได้อีกแปดปีนะ คุณอะไรอีกอะนะเยอะแยะไปหมด เจ้ากันอย่างนั้นเหรอ จะเอากันอย่างนั้นเหรอ ประชาชนเนี่ยวันนี้เนี่ยนะเรายอมมาเยอะแล้วนะ ผมคิดว่าถ้าประชาชนจะบอกว่าพอกันทีไม่เอาแล้วไม่ยอมแล้วนะ จบ ก็ให้รู้เอาไว้ว่าพวกนี้มันตั้งใจขนาดนี้มันจะล่อให้นักการเมืองเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วนะปล่อยมันลากยาวได้ไปอีกเกือบปีแปดเดือนนี่เกือบปีนะเดือนพฤษภาปีหน้าเนี่ยกว่าจะดึงเรื่องผลอะไรอีกมันใช้งบประมาณปีหกหกเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะแล้วมันก็กะจะชนะการเลือกตั้งครั้งหน้ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอก เล่ห์เหลี่ยมต่างๆมันจะมายังครบเพราะวันนี้ต้องรีบอย่าให้มันพร้อม นะ สิ่งที่เขาโยนให้เรามาเล่นเราต้องต้องเคลียร์ทิ้ง วันนี้เราต้องชิงรุกแล้วก็บอกว่า ยุบสภา แล้วคสช.ถ้าเป็นไปได้นะทำยมม็อบมาเยอะนะคสช.ออกจากการเมืองห้ามยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองไอ้พวกที่ปล้นอำนาจไปเนี่ยมันควรจะจบได้แล้วสร้างหนี้สร้างสินเนี่ยจะเป็นหกล้านล้านแล้วนะ เฉพาะไอ้พวกนี้ที่มันเนี่ยที่มันสร้างกัน ไม่ไหวแล้วคนไทยบอกพอกันที พรรคการเมืองวันนี้นะจะนั่งร้านจะอ้างเหตุโน่นนั่นนี่เนี่ยผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลละ วันนี้คุณต้องบีบแต่ว่าประชาชนต้องนำก่อนถ้าประชาชนเต็มถนนนะที่เขานัดกันเนี่ย สามัคคี นะรวมพลัง สร้างนะ พลังของประชาชนมวลมหาประชาชนให้ได้เมื่อประชาชนเต็มถนนเนี่ยพรรคการเมืองก็ประกาศลาออกเหมือนประชาธิปัตย์มันทำนะ หนามยอกเอาหนามบ่งหอกทมิฬทิ่มทมิฬ นะ นี่แหละ จริงๆอะนะ การต่อสู้เนี่ยนะ ตามเกมเขาไม่ได้หรอกครับ เราต้องรู้จักสวนรู้จักนะใช้วิธีการต้องจักโยนเกมให้เขาเล่น แล้วเรื่องเวทีเรื่องเวลานี่ไม่ใช่ยอมตามเขาหมดถ้าคุณยอมตามเขาหมดอยู่ในแผนเขาหมดเนี่ย นะ คนเหล่านี้มันไม่สนธรรมะธรรมโมนะมันใช้ยุทธวิธีแบบทหาร แปลว่าอะไรทหารเนี่ยเมื่อเขากำหนดเป้าแล้วปุ๊บเนี่ยนะเมื่อเป้าหมายคือสิ่งนั้นแล้วทหารคือหน้าที่คือทำลายล้างนะ เอาชนะ เป้าหมายคือต้องชนะ วิธีการอย่างไรก็ได้ศีลธรรมจรรยากฎหมายอะไรไม่สนใจขอให้เข้าถึงเป้าหมาย นี่คือการฝึกมาแบบทหารนะ พลิกแพลงใช้ทุกวิธีวิถีทาง เราเล่นกับเผด็จการที่มันเจ้าเล่ห์มามานะจริงๆเนี่ยนะ เขาเล่นทั้งระบอบนี่มาสิบหกปีแล้ว แต่เฉพาะชุดนี้มันครึ่งหนึ่งเลยนะ มันเป็นเผด็จการที่อยู่ยาวนานมากที่สุดในยุคที่ผมมีชีวิตเนี่ย ถนอมก็เอาไปว่าที่รู้ความนะถนอมก็ยังผมก็ยังเด็กเกินไปที่จะรู้ความ นะ นะ มันไม่ไหวนะ ฝากถึงพรรคการเมืองทั้งหลายนะครับ ประชาชนเนี่ยต้องรีบยื่นโดยเฉพาะประชาชนเนี่ย ท่านอยากสู้ทางการเมืองวันนี้ลุกขึ้นสู้เถอะ สู้ยังไงสู้ด้วยการไปบอกว่า พอได้แล้วเองจบได้แล้วศาลมันจะว่ายังไงเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่านะแต่ละคนแล้วผมบอกให้นะ ไปตรวจช่องทางการเงินนะคนรอบตัวของไอ้ ศาลรัฐธรรมนูญที่เนี่ย โหวตให้ประยุทธ์กลับมาเนี่ย โดยเฉพาะคนที่กลับข้าง ไปดูให้ดี นะ จะยังไงก็แล้วแต่นะสรุปสั้นๆนะ ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยการวางแผนถ้าเป็นหมากรุกเนี่ยวันนี้ต้องบุก บีบให้เขาเนี่ยนะต้องลงสู่เวทีเลือกตั้งโดยเร็วอย่าให้มันเลยไปถึงปีงบประมาณ นะหกหก บีบโดยเร็ว นะครับ แล้วชนะการเลือกตั้งให้ได้ นะ แล้วก็ถ้ามวลชนเยอะในเงื่อนไขการให้บีบออกนอกสภาเนี่ยต้องบอกด้วยว่า นะคสช.ทุกคนเนี่ยต้องเว้นวรรคการเมืองสิบปี ถ้าไม่เอาตามนี้นะการเมืองเลือกตั้งก็ยังจะเละอยู่ นะครับต้องให้พวกนี้ออกไปจากสมการทั้งหมดเลยมึงพอได้แล้วนะทำปู้ยี่ปู้ยำประเทศมายาวนานแล้วเอาละผมแนะนำอย่างเงี้ย นะจะทำไม่ทำเป็นเรื่องของพี่น้องคนไทยทั้งหลายนะ นะถ้าไม่ทำแล้วผลมันเป็นทีหลังผมก็จะมานั่งเย้ยนะนั่งก็เย้ย เพราะว่าให้ใจไปเยอะแล้วให้คำแนะนำก็เยอะแล้วนะโดนปิดโดนกั้นทุกทางเหนื่อยก็เหนื่อยนะ ท้อก็ท้อ แต่เห็นพี่น้องแล้วสงสาร สงสารก็คือเนี่ย หาทางทุกวิถีทางที่จะบอกความจริงให้ชี้ช่องทางให้ แต่ว่าการชี้ช่องทางเนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละ พี่น้องจะทำหรือไม่ทำเนี่ยนะ ความคิดดีๆแผนดีๆแนวทางดีๆถ้าไม่เอาไปทำเนี่ย มันก็ไม่เกิดผลดีหรอกนะ วันนี้คนที่ต้องต่อสู้คือพวกท่านแล้วนะ ผมเองเนี่ยอยู่ข้างนอก เป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งกองเชียร์เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้ง นะผู้ร่วมต่อสู้ผู้ร่วมขบวนการ เอาเป็นว่านะยังให้กำลังใจเต็มที่นะสู้กันต่อไปบุญรักษานะครับสวัสดีครับ